ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับพัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วก็มาพร้อมกับประเด็นร้อนเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่รักสวยรักงามชอบทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาหารเสริมนะคะ ต้องฟังกันให้ดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมได้ดูข่าวนี้หรือเปล่าคะที่บอกว่า DSI บุกจับบริษัทจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งรวมไปถึงโรงงานที่ผลิตอาหารเสริมแห่งนี้ด้วย แล้วโรงงานแห่งนี้ค่ะ ก็เป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักยี่ห้อดังๆให้กับดาราหลายต่อหลายคน เพราะฉะนั้นข่าวนี้ค่ะ สะเทือนธุรกิจขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและครีมบำรุงผิวของเหล่าดาราไปกว่าครึ่งวงการเลยนะคะ
สาเหตุการบุกจับครั้งนี้ก็เนื่องจากพบว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้าข่ายใช้วัตถุดิบที่ไม่บริสุทธิ์และผิดมาตรฐาน แถมยังโฆษณาเกินจริง แต่เจ้าหน้าที่ DSI ไม่ได้ถึงขั้นปิดโรงงานผลิตเขานะคะ เพราะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยยังต้องผลิตอาหารเสริมยี่ห้ออื่นๆอยู่ แต่ถ้าพบว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ผลิตจากที่นี่ไม่ได้มาตรฐาน ก็จะดำเนินการตามกฎหมายและสั่งปิดโรงงานทันที เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของดาราเป็นอย่างมากค่ะ เพราะปัจจุบันนี้ดาราหลายคนหันมาจับธุรกิจด้านนี้ ด้วยการใช้ชื่อเสียงที่มีเป็นใบเบิกทาง แถมยังคลุกคลีกับเรื่องความสวยความงามกันอยู่แล้ว จึงมาต่อยอดธุรกิจได้ไม่ยาก แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าแม่ค้าดีกรีดาราดังอย่างพลอยเชอร์มาน นิวเคลียร์หรรษา ต่างก็รีบขึ้นอินสตาแกรมชี้แจงทันทีเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเธอนั้น ได้มาตรฐานปลอดภัยไม่มีอันตรายต่อผู้บริโภคแน่นอน โดยสาวนิวเคลียร์ยอมรับว่าสินค้าของเธอผลิตที่โรงงานที่เป็นข่าวก็จริง แต่ว่าแต่ละบริษัทจะมีสูตรของตัวเองมาให้โรงงานผลิต ซึ่งเธอยืนยันว่าสินค้าของเธอได้มาตรฐานแน่นอน
ก็มีส่วนกระทบบ้างในเรื่องของลูกค้าที่ยังไม่เคยซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยกล้าเพราะเห็นว่าเป็นแบบว่าบริษัทเดียวกัน แต่ถ้าลูกค้าเก่าๆเนี่ยทุกคนก็จะโอเคนะคะ ยังผลิตกับบริษัทนี้ค่ะใช่เพราะเราก็ทำทุกอย่างตามกฎหมายถูกต้องมีใบอย.แบบมีประทับตาอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง
ฟากนางแบบสาวโยยศวดีก็ยอมรับว่าข่าวนี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจอาหารเสริมของเธอเช่นกัน เพราะผู้ค้าคนกลางบางคนเริ่มไม่มั่นใจในสินค้าของเธอ จึงอยากให้โรงงานที่ผลิตอาหารเสริมที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เนี่ยออกมาชี้แจงเพื่อเรียกความมั่นใจต่างๆ กลับคืนมา
ตัวแทนเองก็แบบเช่นตัวแทนต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะโดนถามบอกว่าเอ้ยสรุปว่าโรงงานเดียวกันไหมมันเป็นยังไงโอเคหรือเปล่าคราวนี้คำตอบทุกอย่างเนี่ยเราตอบตามความจริงแต่ลูกค้าก็ต้องการการยืนยันเหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเราก็รอตอนนี้ก็คือรอแค่ว่าทางโรงงานเขาจะประกาศตัวเขายังไงตอนนี้คือที่เขาจะได้ตรวจสอบคือใครที่ทำผิดวิธีจริงๆมากกว่าโยก็มั่นใจในตัวเราเนาะจริงๆ plan ที่จะออก launch ตัวใหม่มาแล้วด้วยเดือนหน้านี้ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเสร็จสิ้นและมันแบบโปร่งใสเร็วๆนี้ค่ะ
ด้านสาวเกรซกาญจน์เกล้าที่ผลิตภัณฑ์ของเธอกำลังจะออกสู่ตลาดเร็วๆนี้ ก็หวั่นว่าข่าวนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเธอไม่มากก็น้อย แต่ก็ยืนยันค่ะ มั่นใจในมาตรฐานสินค้าของเธอ
ของเกรซยังไม่ออกขายนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าออกขายก็สามารถที่จะเรียกตรวจสอบได้ เพราะว่าเราดำเนินตามขั้นตอนที่มันถูกต้องเกรซว่าในข่าวของการ discredit เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราห้ามไม่ได้ เรา control ไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใน fact จริงๆแล้วเนี่ยของเราดีจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีอันตรายใดๆต่อผู้บริโภค และที่สำคัญคือสำหรับตัวเกรซทานตอนนี้มันนานมาก เป็นหลายหลายปีแล้วค่ะ แล้วถ้ามีเอฟเฟกต์อะไรก็ตามเนี่ย มันต้องเห็นแล้ว
ที่ทุกคนทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเราจะต้องพยายามเรียกความมั่นใจของผู้บริโภคกลับมาค่ะ ส่วนในระยะยาวเราก็ต้องมีการรักษาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าของเราให้ดีที่สุด และในส่วนของผู้ซื้อต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องมีความระมัดระวังและพิจารณาสินค้าให้ดีๆนะสิคะ